Samsung Galaxy A หกสิบ Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังจับตามองในปีนี้ เพราะมาพร้อมกับดีไซน์หรูหราทันสมัยและยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรักความบันเทิงและการใช้งานที่หลากหลาย ตัวเครื่องบางเบาแต่แข็งแรงจับถนัดมือและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น หน้าจอขนาดใหญ่แบบ Infinity Display ที่ให้สีสันสดใสคมชัดระดับ Full เอช ดี บวกทำให้การดูหนังเล่นเกม หรือแม้แต่การเลื่อนโซเชียลในชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ลื่นไหลและสมจริง ความพิเศษอีกอย่างคืออัตราการ refresh rate ที่สูง ทำให้ภาพเคลื่อนไหวไหลลื่นไม่กระตุกจึงเหมาะทั้งกับสายดูซีรีส์ movie หรือเกมเมอร์ที่ต้องการความสมจริง การตอบสนองของหน้าจอสัมผัสก็ทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นซัมซุงยังใส่ใจในเรื่องเสียงด้วยลำโพงสเตอริโอที่ให้พลังเสียงคมชัด เบสหนักแน่นฟังเพลง หรือดูวิดีโอก็เต็มอรรถรสแบบไม่ต้องพึ่งหูฟังเสริม กล้องถ่ายภาพถือเป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ Galaxy A หกสิบ Pro มาพร้อมระบบกล้องหลายเลนส์ที่ครอบคลุมทุกมุมมอง กล้องหลักความละเอียดสูงให้ภาพถ่ายคมชัด รายละเอียดครบแม้ในสภาพแสงน้อย กล้องมุมกว้างช่วยเก็บภาพวิวทิวทัศน์ได้อลังการ และยังมีกล้องมาโครสำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้ที่น่าประทับใจ ไม่เพียงแต่ภาพนิ่งวิดีโอก็ยังสามารถถ่ายได้อย่างเสถียรด้วยระบบกันสั่นอัจฉริยะทำให้เหมาะกับการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลหรือ YouTube โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมมากมาย กล้องหน้าเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยความละเอียดสูงและระบบ เอ ไอ ที่ช่วยปรับโทนสีผิวและแสงให้อัตโนมัติ เซลฟี่ออกมาดูสวยเป็นธรรมชาติเหมาะกับการแชร์ภาพทันทีโดยไม่ต้องแต่งเพิ่มเยอะ ฟีเจอร์ Beauty และโหมดถ่ายกลางคืนก็ใช้งานได้จริง และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ ด้านประสิทธิภาพ Galaxy A หกสิบ Pro ขับเคลื่อนด้วยชิปเซตที่ทันสมัยและหน่วยความจำที่ใหญ่พอสำหรับการใช้งานหลายแอปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกหนักใช้งานโซเชียลเปิดแอปสลับไปมาหรือแม้กระทั่งการทำงานก็ทำได้ลื่นไหล แบตเตอรี่ความจุสูงรองรับการใช้งานทั้งวันแบบสบายๆ และยังมาพร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลา ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน ซอฟต์แวร์ One ยู ไอ ของ Samsung ก็ยังคงเป็นหนึ่งในจุดแข็ง ใช้งานง่ายฟีเจอร์หลากหลาย และมีระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ การอัปเดตซอฟต์แวร์และ patch ความปลอดภัยที่ต่อเนื่องก็ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในระยะยาว อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลที่ต้องการความเร็วสูงทั้งการดาวน์โหลด สตรีมมิ่ง หรือเล่นเกมออนไลน์ ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Galaxy A หกสิบ Pro ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้ม